กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ ซ้อเขียวยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 11 เนาะ วันพฤหัสที่ 11 กรกฎาคม 67 นะคะ เมื่อคืนนี่โชคดีบ่พี่น้อง คืนวันที่ 10 โชคดีกันทุกคนใช่ไหมคะ ค่ะ สำหรับหวยลาวเซียน ค่ะ เมื่อคืนนี่สำหรับหวยลาวเซียนกุดจับ เซียนอุดร เซียนผู้ใหญ่ใจดี แตกตะบี้ตะบันเลยนะคะ ค่ะ ผู้ใดตามสามเซียนนี่รับรองไม่ผิดหวังแท้แน่นอนนะคะ ค่ะ ก็หลายคนอยู่เนาะที่ติดตามอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เซียนกุดจับก็มา เซียนอุดรก็มานะคะ แตกทั้ง 90 แตกทั้ง 18 พี่น้องเอ้ย ซ้อเขียวละดีใจนำพี่นำน้องสู่คู่สู่คนเนาะ ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีนำกันไปตลอดนะคะ พี่น้อง เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่พลาดโอกาสสำหรับตัวเลขแนวทางทุกแนวทางนะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวมาพบปะกับพี่น้องเหมือนเดิมเช่นเคยในหวยลาวพัฒนานะคะ เซียนกุดจับ แล้วก็เซียนอุดรและผู้ใหญ่ใจดีในหวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ก็เอาในคลิปเดียวม้วนเดียวจบไปเลยเนาะค่ะ บ่ต้องเอาหลายม้วนหลายคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนรู้ดีแล้วนะคะ ซ้อเขียวแยกเซียนแยกเซียนให้แล้วนะคะ แต่ก็เพื่อความชัดเจนเฉยๆนะคะ แต่เรามารวมในคลิปเดียวงวดนี้นะคะพี่น้อง มีแต่ระดับโคตรโคตรเซียนอยู่ในคลิปเดียวนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวมักแต่ตัวจับเซียนระดับโคตรโคตรมาอยู่นำกันนะ ซ้อเขียวมักมักพี่น้อง สามเซียนนี่แตกตะบี้ตะบัน แตกมานี่สามงวดติดๆแล้วพี่น้อง มื้อเช้าโทรคุยกับอาจารย์เพิ่นนะคะ สามงวดติดแล้ว แต่เห็นมานี่ แต่ผ่านมาก็เข้าอยู่ หลุดแค่งวดเดียวสองงวดจังซี่นะพี่น้อง แต่พัดเปิดช่องมา เข้ามาในช่องในหวยลาวพัฒนานี่เนาะ แตกตะบี้ตะบันค่ะพี่น้องเอ้ย ไม่มีวันไหนไม่แตก <laughs> นะคะ มันหลุดไปอยู่มื้อเดียวนึงนะคะ มันกะ คันว่าจะให้หลุดบ่นี่ ซ้อเขียวว่าบ่หลุดค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเข้าวิ่ง เข้าวิ่งตลอดเลยนะคะ สายวิ่งนะคะ ในระดับสามเซียนนี้นะคะ ค่ะ สามเซียนนี่สายวิ่งไม่ควรพลาดนะคะ แตกแท้แน่นอน บ่มาตัวใดกับตัวหนึ่งนะคะ พี่น้อง เมื่อคืนนี่แตกบนแตกล่างเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ แตกบนแตกล่าง จับคู่ก็แตก จับคู่บน จับคู่ล่างเหมือนกันเช่นเคยนะคะ ทุกงวดนี่จะไปออกตัวหน้า อันนี้ก็ยังออกทั้งตัวหน้าทั้งอันนี้ ถืกเบิดเลย เซียนกุดจับ เซียนอุดร พี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็ได้ แตกตัวหน้าของ 09 แม่นบ่ แตกตัวหน้า 09 เนาะ ตัวหน้า 09 ตัวเลขล่างทั่วไปก็แตก 90 บาดนี้ เอา อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ตัว แม่นบ่พี่น้อง มึงดูนี่ ผู้ใดตามเซียนกุดจับเซียนอุดรนี่ไม่ผิดหวังแท้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวซอเขียวเบิ่งผลมันออกอีกก่อน มื้อคืนนี่มันออก หาเว้าบ่ถืกมันสิอายเพิ่น บ่แม่นหยังดอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะอายเพิ่นค่ะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ส่งลงในไลน์อยู่แล้ว ผลการออกรางวัลนะคะ เดี๋ยวพี่น้อง อ๋อ แตก 90 90 18 เนาะ ปาดติโท เห็นปะ แตกทั้งตัวหน้า แตกทั้งล่าง เข้าเบิดทุกแนวทางค่ะ พี่น้องโชคดีปังๆ กันสุผู้สุคนเนาะ โอ้ย ดีใจนำว่า 90 นี่ ผู้ใดที่เล่นหลักอันหมื่นหลักแสนแตกตัวหน้าก็เข้าแม่นบ่ 60 ไอ้ 90 ตัวหน้าเนาะ ในหลักอันหมื่นกับหลักแสนเนาะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น หลักพันกับหลักหมื่น เป็นหกตัวหน้าเนาะ ค่ะ เป็นเลขล่าง แล้วก็หลักร้อยกับหลักพันก็เป็นตัวล่างคือกัน เข้าทุกเซียนเลยเมื่อวานนี้พี่น้อง แสดงว่ามีความโชคดีกันแบบปังๆ เลยนะคะ เมื่อคืนนี้เนาะ ค่ะ ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ แล้วเบิ่งบัดนี้สามเซียนนี่ไผเป็นไผบัดนี้พี่น้อง เอา ซอเขียวใจเบิ่งดีเอ็นเอเซียนกุดจับสะก่อนนะคะ แตกวิ่ง 0 วิ่ง 1 วิ่ง 9 แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้อง แตกทั้งบนทั้งล่างสายวิ่งนะคะ ส่วนเลขล่างก็แตก 90 ถูกทุกแนวทางนะคะ ไปได้ทุกแนวทางค่ะ เข้าได้ทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนกุดจับเนาะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาชมดีเอ็นเอของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ดีเอ็นเอผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็คือกันค่ะพี่น้อง แตกวิ่ง 8 วิ่ง 1 วิ่ง 9 นะคะ สรุปแตก 81 ค่ะพี่น้อง 18 เนาะค่ะ ตัวตรงเพิ่นคือ 18 นะคะ สายวิ่งมี 8 มี 1 มี 9 นะคะ นี่คือดีเอ็นเอไว้พี่น้องพิจารณาให้ในงวดต่อไปนะคะ ค่ะ ผู้เข้ามาใหม่ก็คงจะรู้แล้วเนาะ แนวทางวิ่งแตกบนแตกล่างนะคะ เซียนกุดจับเฮาเนาะ อ๋อ อันนี้อันผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เซียนกุดจับเว้าไปแล้วนะคะ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดี เอา บัดนี้ไปตามเซียนอุดรบัดนี้ เซียนอุดรนะคะ ในดีเอ็นเอนะคะ เซียนอุดรแตกวิ่ง 1 วิ่ง 8 วิ่ง 0 นะคะ พี่น้อง แตก 18 นะ เอาพิจารณาในงวดต่อไปเด้อค่ะ ใครเห็นแนวทางแล้วเนาะ อาจารย์ว่าแตกสามงวดติดแล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง เนาะ แต่ซ้อเขียวว่ามันแตกหลายกว่านั้นอยู่เด้พี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าอาจารย์บ่ได้ไล่เลขวิ่งนะคะ แล้วก็แตกตัวหน้าสินะ หกตัวหน้าเนาะ ค่ะ อาจารย์ว่ามันแตกนี่แตกตั้งแต่ตัวบนเด้ แล้วก็เลขล่างอันหลักพันหลักหมื่นเด้พี่น้อง คิดว่ามันเข้าแต่คู่กลางจังซี่กับเลขท้าย เลขบนเนาะค่ะ แต่ว่าตัวหน้าบัดนี้อาจารย์บ่ได้ไล่ใส่เด้บัดนี้ หกตัวหน้าก็แตกปังๆ นะคะ ตัวนี้ก็ไล่ใส่ได้นะคะพี่น้อง พิจารณาค่ะพี่น้องคะ เอาพิจารณาในงวดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาเซียนกุดจับก่อนเลยนะคะ พี่น้อง งวดวันที่ 12 กรกฎาคม 67 กันได้เลยนะคะ หลังจากตามดีเอ็นเอกันเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาเลยค่ะ พี่น้องคะ ซ้อเขียวจะพาพี่น้องติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวเซียนกุดจับนะคะ หลังจากแตกบนแตกล่างในสูตรสายวิ่งนะคะพี่น้อง งวดวันที่ 1 2 งวดวันที่ 12 ก.ค. 67 นะคะ อาจารย์จับคู่ให้ วิ่งเด่น อาจารย์วิ่งเด่นให้มี 7 มี 4 บนล่างนะคะ มี 7 มี 4 บนล่างค่ะ แล้วก็เลขติดนะคะ เลขติดมี 2 มี 3 มี 5 มี 6 นะคะ แล้วก็จับคู่เด่นให้ 72 75 43 73 42 และ 46 นะคะ ส่วนคู่รอง คู่รองก็ 76 แล้วก็ 45 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะ อาจารย์มีตัวกันให้มาที่ 74 แล้วก็ 56 นะคะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอนะคะ สำหรับเซียนอุดร เซียนกุดจับนะคะ สำหรับเซียนกุดจับแคปหน้าจอเลยนะคะ ซ้อเขียวทวนให้อีกรอบนึงเนาะ เพื่อเป็นความชัดเจนให้กับพี่น้องทุกท่านค่ะ หวยลาวเซียนกุดจับวันที่ 12 กรกฎาคม 67 วิ่งเด่น 7 และ 4 บนล่างนะคะ เลขติดมี 2 มี 3 มี 5 มี 6 นะคะ จับคู่เด่นให้ 72 75 43 73 42 43 ค่ะ พี่น้องคะ ส่วนคู่รองนะคะ คู่รองมี 76 และ 45 ค่ะ พี่น้อง อ่ะ ส่วน ส่วนตัวกันนะคะ พี่น้องมี 74 และ 56 ค่ะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะ ซ้อเขียวกะจะพาตามเซียนต่อไปค่ะ พี่น้องคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะของเซียนอุดรค่ะ พี่น้อง เซียนอุดรเป็นเซียนต่อไปนะคะ งวดวันที่ 12 กรกฎาคม 67 นะคะ วิ่ง 9 กับ 2 บนล่างค่ะพี่น้อง เลขติดมี 5 มี 6 มี 7 มี 4 นะคะ ส่วนจับคู่เด่นให้นะคะ มี 58 49 69 52 62 และ 72 นะคะ สำหรับคู่เด่นนะคะ ส่วนคู่รองนะคะ คู่รองมี 79 และ 42 นะคะ แล้วก็ตัวกันก็ 54 แล้วก็ 64 นะคะ พี่น้องคะ ซ้อเขียวก็จะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับหวยลาวเซียนอุดรนะคะ จับงวดวันที่ 12 กรกฎาคม 67 นะคะ วิ่ง 9 กับ 2 บนล่างนะคะ ส่วนเลขติดมี 5 มี 6 มี 7 มี 4 นะคะ จับคู่เด่นให้ 58 49 69 52 62 และ 72 นะคะ คู่เด่น ส่วนคู่รองนะคะ คู่รองก็มี 79 42 นะคะ ส่วนตัวกันก็มี 54 และ 64 ค่ะ พี่น้อง เอาแคปหน้าจอเรียบร้อย ซ้อเขียวจะพาไปตามเซียนใหม่ไปเรื่อยๆ ค่ะ พี่น้อง พบปะกันทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือไอดอลหัวใจสำคัญของโคตรโคตรเซียนเลยนะคะ สำหรับหวยลาวพัฒนาของเซียนผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ของผู้ใหญ่ใจดีให้มางวด 12 ก.ค. 67 นะคะ วิ่ง 8 กับ 0 นะคะ ส่วนเลขติดนะคะ มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 จับคู่เด่นให้ 94 95 96 04 05 06 นะคะ ส่วนคู่รอง 97 และ 70 นะคะ ตัวกันมี 57 65 และ 76 ค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ ซ้อเขียวก็จะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับหวยลาวพัฒนาผู้ใหญ่ใจดีนะคะ 12 กรกฎาคม 67 นะคะ วิ่ง 8 กับ 0 บนล่างค่ะ เลขติดมี 4 มี 5 มี 6 มี 7 นะคะ จับคู่เด่นให้ 94 95 96 04 05 06 นะคะ ส่วนคู่รอง 97 70 นะคะ ส่วนตัวกันมี 57 56 แล้วก็ 74 ค่ะ พี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอกันให้เรียบร้อยเนาะ ค่ะ ขอให้ความโชคดีจงแตกปังๆ ให้กับพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ซ้อเขียวก็จะขออำลาพาจากกับพี่น้องไปเพียงแค่นี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดีร่ำรวยกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ